เกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้อง ใหม่พัชรีหมอลำซิ่งชื่อดังเดือดบนเวทีแพรวพราวแสงทอง
ค่ะ
เกิดเหตุการณ์อีหยังขึ้นบนเวทีต้องย้อนไปก่อนว่าเมื่อวานใหม่พัชรี
ค่ะ ค่ะ
คือมีงานมาปะทะกับแพรวพราวแสงทองใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นของ
วันที่ยี่สิบเจ็ดเมื่อวานนี้
ค่ะ เป็นของผู้จัดนะคะ เจ็ดแปดเก้า Entertainment ที่ได้นำคุณใหม่พัชรีนะคะปะทะแพรวพราวแสงทองเต็มวงค่ะ
อือฮึ อืม อ่าแต่
แล้วก็
คุณใหม่เขามีสองงานเมื่อวานนี้
ค่ะ
งานแรกนะครับเวทีที่หนึ่งเป็นวัดวังยางอ่อนนุช
ค่ะ
ก็คือสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มครึ่ง
ค่ะ
อ่าแล้วก็งานที่สองอยู่ที่ตลาดฉลองกรุงใหม่พัชรีรับเชิญเนี่ย
ค่ะ
อยู่อ่าอยู่ที่ตลาดฉลองกรุงเนี่ย
อยู่ที่ ค่ะ
เวลาเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง
ค่ะ ก็คือช่วงนี้จะมีงานนะคะที่ติดต่อกันหลายวันในช่วงกรุงเทพแล้วก็มีการ
อ่า อือฮึ
on tour ของหมอลำค่ะแล้วก็คุณใหม่พัชรี
ครับ
แล้วก็คุณแพรวพราวแสงทองนะคะ ก็เป็นหนึ่งในการ on tour ครั้งนี้
อืม อือฮึ
เนื่องจากทาง เจ็ดแปดเก้า นะคะ ผู้จัดก็ได้นำทั้งสองท่านพอได้คิวงานลงล็อกลงตัว แล้วก็ได้เวลาอย่างเงี้ยก็นำมาปะทะกัน
อืม ครับ
อ่า
อ่าและงานวันนี้นะครับ
ค่ะ
ของคุณใหม่พัชรีวันนี้นะ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบแปดเมษายน
ค่ะ
งานของคุณใหม่พัชรีนะครับอยู่ที่ใหม่พัชรีเต็มวงเลยนะ
ค่ะ
ยี่สิบแปดเมษายนตัวแม่ตัวมัม
ค่ะ
พร้อมมากับมอบความม่วนให้กับพี่น้องชาวชาวอะไรนะพี่น้องชาวสวัสดีอีกครั้ง
อ่า
อ่า
ก็เป็นที่งานไหนคะ ตอนนี้ก็คือมาเป็นรอบแก้ตัวนะจ๊ะ
อ่านสิ
ราคาบัตร หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
อือฮึ
จำหน่ายบัตรหน้างานเป็นต้นไปตลาดสวัสดีอมตะชลบุรีค่ะ
อืม อ๋อตลาดสวัสดีนะครับวันนี้อยู่ชลบุรีเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะบัตร
อืม
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ
ครับแล้ววันนี้งานของทางแพรวพราวแสงทองเห็นว่ามีปะทะกับลำลำไย
ใช่ค่ะ
ไหทองคำใช่ไหม
ใช่ค่ะ อยู่ที่อ่อนนุชนะคะ มีประทะกับคุณลำไยไหทองคำ
อืม
ซึ่งน้องลำไยเองก็มีสองงานค่ะ แต่ก็จะมาขึ้นตรงที่อ่อนนุชก่อน แล้วก็ค่อยไปต่องานที่สองนะคะจะขึ้นช่วงเวลาประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
ครับ ครับ อืม
แล้วก็เป็นวงของ
ต่อไปด้วยแพรวพราวแสงทองเต็มวงครับอยู่ที่วัดวังยางอ่อนนุชยี่สิบสามนะครับ
คุณแพรวพราวแสงทองเต็มวงค่ะ ค่ะ
อ่ะใครว่างอยู่แถวๆนั้นก็อย่าลืมไปรับชมนะ
แล้วก็มีงาน ค่ะ มีงานที่หนึ่งค่ะ วันนี้ก็คือช่วงห้าโมงเย็น
ของใคร
ของคุณแพรวพราวค่ะ มีงานที่หนึ่งก็คือมีสองงานเหมือนกัน
อ๋อ อือฮึ
งานที่หนึ่งอยู่ที่เอ่ออนุสาวรีย์ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ คอนเสิร์ตลูกทุ่งสแควร์ค่ะ
ครับ อ๋อ
แล้วก็เวทีที่สองก็คือวัดยาอ่อนนุช ยี่สิบสาม
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็อยู่ใกล้ที่ไหนสามารถไปให้กำลังใจกันได้สะดวกเวลาไหนก็สามารถเข้าไปชมได้เวลานั้นได้ค่ะ
อืม ครับ ตอนนี้หมอลำเต็มกรุงเทพ
ค่ะ
เต็มภาคกลางไปหมดเลยเพราะหมอลำคือตอนนี้
ค่ะ
on tour ไม่ว่าจะเป็นหมอลำใหญ่หมอลำซิ่งเนาะ
ค่ะ ไปเที่ยวทะเลด้วยเนาะ
อืมเนาะ
อ่า ไปชลบุรีพัทยาด้วย
ใช่ครับ
อ่า ก็อย่างเมื่อวาน
เห็นบิวจิตบิวจิตก็ไปนี่นี่บิวจิตก็ไปพัทยาหรือเปล่าชลบุรีวันนี้เหมือนกันเห็นนางเดี๋ยวขอขอนอกเรื่องนิดนึง
ค่ะ นอกเรื่อง
ผมชื่นชอบ
เห็นโปสเตอร์ใช่ไหม
เห็นโปสเตอร์จิตรชริยาก่อนนะขอขอนอกเรื่องนิดนึงนะพี่น้อง
ค่ะนาทีนี้ต้องยกให้บิวนะคะ
เออขอนอกเรื่องนิดนึงไหนวะ
ขายตัวเองก็เป็นบิวนะคะ
สลัดสัวหาไม่เห็น
ไม่คือเราก็เห็นแบบว่าโจก็นั่งอยู่ดีก็หัวเราะบักโจนะแล้วก็แบบอะไรอะอะไรก็เลยว่าหัวเราะบิวบิวเป็นอะไรบิวเป็นอะไรเราก็งงไงว่าบิวเป็นอะไร
เออ พอเราก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยเราช่วงเนี้ยหมอลำเนาะหมอลำก็
ค่ะ
on tour แถวๆภาคกลางกันอย่างเช่นอ่ะขอนอกเรื่องนะบิวจิตรชริยาก็เอากระแสเหมือนกันนะครับยืนอยู่ข้างต้นมะพร้าว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> วันนี้เจอกันไอ้เต้าเมียเช่าอยู่ที่ตลาดฮังเล
อ่า
บ้านเก่าพานทองชลบุรี ยี่สิบแปด
ค่ะ
เมษายนอ่ะ
อ่า
คอยมากไหม
ค่ะ
มากโปสเตอร์ยายบิว
อย่าง ค่ะอย่างหมอลำใจเกินร้อยเมื่อคืนก็เป็นวันไหล
อืม อะไรที่ไหนเอ่ย
วันไหลที่งานของเอ่อทางด้านพระประแดงโปรโมชั่นเป็นงานวันไหล
อ่ะ อ๋อ
แต่ว่าไหลจากสงกรานต์นั่นแหละแต่เป็นปลายเดือนเมษาเพราะว่าเพิ่งได้คิวมา
อืมอืม อ่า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 
on tour กรุงเทพ
ครับแล้วก็
ก็มีเล่นน้ำกัน
วันนี้คิวของใจเกินร้อยก็อยู่ชลบุรีเหมือนกัน
ค่ะยังอยู่ยังอยู่ที่ยังอยู่ที่เพราะว่ามีวันสามสิบถึงจะกลับมาอีสาน
อืมชลบุรี แสดงว่าวันนี้หมอลำสามสามคณะสามสามวงเนี่ยปะทะกันที่ชลบุรี
ค่ะ ค่ะ ใช่ไหม
ก็คือใหม่พัชรี
อ่า ค่ะ
บิวจิตรชริยาแล้วก็หมอลำใจเกินร้อย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องชลบุรีเด้อ
ค่ะ
มักมองใดไปมองหันแต่ว่าเราไม่แน่ใจว่าทางหมอลำวงใหญ่อย่างใจเกินร้อยเขาจะเล่นถึงซอดแจ้งไหม
ค่ะ อ๋อค่ะก็ต้องรอรอติดตามหน้าเพจนะคะหรือว่าเพจหมอลำใจเกินร้อยหรือว่าจะเป็นเพจของพระประแดงโปรโมชั่นก็ได้ค่ะ
อืม ครับ ครับอ่ะเขาเรื่องกันพี่น้องครับเดี๋ยวพี่น้องสีดาว่าซุ่มนี่คือว่าอย่างคือว่าเขาเรื่องจักเทือ
ค่ะ คือว่า
ขออัปเดตงานให้เพิ่นก่อน
ค่ะ
ล่าสุดนะครับได้ไปเห็นทางเพจนิลุยชาแนลนะครับได้ลงคลิปคลิปหนึ่งไว้บอกว่าเมื่อใหม่พัชรีถูกดึงเกือบตกเวทีเลยสวนกลับแบบทันทีว่าจุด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 เล่นกับใครไม่เล่นอ่าเล่นกับใหม่พัชรีนะของแท้
ค่ะ อืม อืม
นี่แหละของแท้จริง
เอาจริงๆคุณใหม่ก็คือไม่ได้ไม่ได้ถือว่าคุณใหม่
ๆอือฮึ
เดือดหรือว่าแรงอะไรมากมายเพียงแต่ว่าในความที่สไตล์ใหม่พัชรีอะต้องบอกก่อนสไตล์ใหม่พัชรีก็คล้ายๆกับขอยกขอยกตัวอย่างนาคอม
ครับ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อือฮึ
อ่ะที่ชอบแบบว่าแฟนคลับก็ชอบให้ด่าชอบให้ด่าจ้างมาด่าอะไรเงี้ยอ่ะสไตล์สไตล์คล้ายๆนะ
อ๋อ อ่าฮะ อ่า ครับ อ่ะขอดูคลิปนะครับเป็นคลิปจากทางเพจนิลุยชาแนลนะครับขออนุญาตคลิปด้วยนะครับเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อพี่น้องต้องย้อนไปหน่อยนึงอย่าลืมเด้อเอาประกอบสารผากเอาเด้
อ่ะ ค่ะ เออเบานะเบา
เบา
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้เคยโดนดึงแล้วก็มีบาดเจ็บด้วย
อือฮึ อืม
ไหนวันนี้ขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว
อ่าขอเสียงคนโสด
โสดก็ดี โสดก็ดีสี่ไผก็ได้
อุ๊
แต่ถ้าเกิดว่าสี่คนบ่มีใจสี่จังได
เขาเซ็นเซอร์ว่าท่านพี่น้องครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นคำเขาเรียกว่าคำบังเพยคำคม
ขออภัย อืม
อ่ะจังหวะนี้แหละค่ะ
พี่มาขอกับเพื่อนหนูเลยพี่มาจากไหน
อีกรอบ
เอซิโด มาเหมือนโรงงานบ่นี่ เอซิโดขอเสียงทีมงานเอซิโดนะ เสื้อว่าหลายๆคนเมื่อนี้มาปลดปล่อยมามีความสุข มากอบโกยความสุขไปในหลายที่สุด ไม่มาสลียัง
อ่ะก็คือเอาคร่าวๆเนาะ
พี่น้องมาพี่น้องบ้านเฮาพี่น้องบ้านเฮาสมุสุคนจงภูมิใจ
ค่ะ
อืม
ที่เราที่เฮาเป็นคนอีสาน
อืมอุ้ยชอบประโยคนี้
จงดีใจ บ้านเฮาบุญเท่าไหร่
แมนแมน
แม่นว่าพี่น้อง
งานบุญงานบวชงาน
เดือนห้าบุญสงกรานต์เดือนหกบุญบั้งไฟ
กฐินผ้าป่า
จักหน่อยต้องเดือนไอายเดือนหยีบุญนั่นเดือนนี้ฟอดฟังรับกินเบียร์มวนควัก
กุ๊บ
สไตล์ ใหม่พัชรีสไตล์ต้องบอกเลย
นี่เลย นะฮะ อ่ะขอบพระคุณคลิปนะครับ
ค่ะ
จากนิลุยชาแนลด้วยนะครับ
ค่ะ
ยังไงก็คือ
ก็สามารถเข้ารับ
มันเป็น
ชมคลิปเต็มได้ที่เพจของคุณนิลุยชาแนลได้นะคะก็จะลงคลิปไว้ให้ดูอยู่ก็คือมีแฟนคลับหน้าเวทีแหละ
อ่ะ ครับผม อือฮึ
ไป ให้ทิปคุณใหม่พัชรีแล้วก็จับมือแล้วก็มีการ
อือฮึ อาจจะแรงไปหน่อย
มีการดึงหรือกระชากเกิดขึ้นแล้วก็เราเห็นในภาพก็คือกระชากนิดนึง
จับแรง อืม
ซึ่งถ้าเป็นอย่างคนที่ไม่เคยขึ้นเวทีเลยหรือว่าเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์การทรงตัวบนเวทีนะจากที่สูงนะแล้วโดนดึงจากด้านล่างนะจะเสียหลักเลยนะ
อือฮึ ครับ
และซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เคยเห็นในหลายๆเวทีนะคะที่มีการโดนดึงคุณใหม่พัชรีเองอย่างล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะก็โดนดึงจนหัวเข่านะชนกับอะไรนะที่ไฟ
อือฮึ
ตรงหน้าเวทีเป็นสปอร์ตเป็นอะไรเงี้ยที่เป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ
อืม อืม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  อืม
ก็คือมีกระแทกจนบาดเจ็บ
อื
อ่า
ม ก็ต้อง
ก็ก็
รักศิลปินก็ต้อง save ศิลปินด้วยนะหักอย่างทะนุถนอมเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าหักแห้ง
อ่า อ่า
หักแห้งดึงแห้งมันบ่แม่นเด้
ค่ะแต่คุณใหม่เองก็พูดเท่านี้ถือว่า
อ่า
soft นะแต่ว่าก็คือในท้ายในท้ายๆคุณใหม่ก็จะบอกว่าถ้ารักใหม่พัชรีจริงก็นะต้องช่วยกัน
อือฮึ
save ความปลอดภัยคุณใหม่เองเข้าใจเข้าใจแล้วไม่ได้ได้ไม่ได้โทษแฟนคลับเพียงแต่ก็เล่นมุกตามภาษาใหม่พัชรีสไตล์
ครับ อือฮึ อืมอืมอืม
คล้ายๆกังนัมสไตล์อ่าก็คือใหม่พัชรีสไตล์ค่ะ
อืม ครับผมอ่ะนี่ก็คือเป็นเรื่องราวข่าวสารที่เรานำมาฝาก เอฟ ซี แฟนคลับนะครับผมอย่าลืมนะครับ
ค่ะ
ฝากงานของวันนี้ด้วยเนาะงานแรกของคุณใหม่พัชรีอยู่ที่
ค่ะ ตลาดสวัสดิ์ค่ะ
ชลบุรี อ่าตลาดสวัสดีชลบุรีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็งานของทางแพรวพราวแสงทองก็มีสองงานงานแรกอยู่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
ค่ะ ค่ะ
งานที่สองอยู่ที่
อ่อนนุชค่ะ
แต่ใหม่พัชรีก็มีสองงานนะเว็บๆเมื่อกี้
ใช่ไหมคะ
เออเอาใหม่นะ
ก็ได้ค่ะเพราะว่าทางด้านศิลปินเองเมื่ออยู่แถวๆกรุงเทพเนี้ยสามารถที่จะอ่าอ่าเอาเวลาในส่วนที่ว่างในช่วงเนี้ยเข้าไป
เนาะ นี่ไง
แทรกกับคิวงานต่างๆได้
อ๋อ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 มีงานเดียวเนาะ
ค่ะ
อืมตลาดสวัสดี
อย่าลืมนะคะลูกทุ่งสแควร์ค่ะ วันนี้ของคุณแม่แพรวพราวแล้วก็มีทางด้านพ่อบีกับน้องสแตมด้วยนะคะ
อื
แล้วก็ศิลปินอีกหลากหลายท่านเลยค่ะ
ม
เวลาบ่ายโมงถึงหกโมงเย็น
ครับ ครับ
ส่วนแม่แพรวกับน้องเพลงพิมรดานะคะ ขึ้นช่วงห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นค่ะ
ครับผม
งานที่สองก็อย่าลืมนะคะอ่อนนุชค่ะ แล้วก็มีน้องลำไยนะคะ มาขึ้นบนเวทีแพรวพราวแสงทองด้วยค่ะ
ครับแล้วก็ฝากงานบิวจิตรฉรีญาด้วยนะครับอยู่ที่ชลบุรีเนาะ
อ๋อ ค่ะ อ่ะ
อ่าแล้วก็งานของหมอลำใจเกินร้อยนะครับอยู่ที่ชลบุรีคือกันพี่น้องครับเลือกออเดอร์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มากมองได้ก็ไปมองนั่น
ไปให้กำลังใจหลายๆคนอีสานคือกันค่ะพี่น้องค่ะ
ครับ ครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ